สวัสดีครับ วันนี้มีเจ้าตัว SLX DC XT นะครับ ส่งมาเช็คล้างระบบนะฮะ แล้วก็อัปเกรดลูกปืนแบบกึ่งเซรามิกนะครับ เต็มระบบนะฮะ แล้วก็รวมถึงอัปเกรดคลิกเสียงปลาลากนะครับ แล้วก็เปลี่ยน knob เอส แอล พี สีฟ้าใหม่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมขั้นตอนการถอดประกอบครับผม ตัวนี้ก็จะทำการถอดเช็คล้างระบบกันก่อนนะครับผม มาดูสภาพภายในครับผม ภายในก็ยังถือว่าสวยอยู่ครับผมนะฮะ เดี๋ยวล้างเช็คระบบเติมน้ำมันจาระบีกันใหม่นะครับผม ใต้เสาก็เป็นบูทอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอัพเป็นลูกปืนนะครับผม ถอดทุกชิ้นครับผมไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็อะไรทุกชิ้นก็ใช้งานได้ปกติครับผมนะฮะไม่มีตัวไหนสึกหรอนะครับ สภาพโดยรวมก็อย่างที่เห็นเลยครับผม หลังล้างความสะอาดนะครับผม เริ่มรองพื้นด้วยจาระบีทาระบบนะครับ ชั้นล่างนะครับ ใส่แผ่นรองนะครับ ทาจาระบีทาระบบชั้นที่สองนะครับผม อ่าแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับ ขนาดแปดคูณสิบสองคูณสามจุดห้านะครับ เป็นลูกปืนประคอง อ่าเฟืองพินเนียนนะครับ ด้านล่างนะ ประกอบชุดยกเฟืองพินเนียนครับชโลมจาระบีให้เรียบร้อยครับผมก็ test ทดสอบระบบนะครับ ชุดแป้นกดก็โอเคครับผม ลื่นๆ ลูกปืนนะครับ ตรงเฟืองตัวหนอนครับ เปลี่ยนเป็นขนาดสี่คูณเจ็ดคูณสองจุดห้า หนึ่งตัวนะครับชโลมจาระบีทาเฟืองของ Pinto_wat ไปด้วยนะฮะ ส่วนหน้าก็จะได้ลื่นๆนะครับ ลูกปืนใต้เสาครับผมจากบูธนะฮะ เปลี่ยนลูกปืนขนาดห้าคูณเก้าคูณสาม หนึ่งตัวนะครับ ประกอบติดตั้งแล้วก็ชโลมจาระบีอีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่มประกอบชุดเฟืองครับผมนะฮะ วันนี้เราเลือกอัปเกรดนะครับ คลิกเสียงปลาลากของ Pinto_wat นะครับ ประกอบชุดเฟืองครับผมติดตั้งเข้าไปนะครับ ใส่ผ้าเบรกหนึ่งแผ่นนะฮะ แล้วก็ใส่ชุดคลิกเสียงครับผมปิดฝานะฮะ แล้วก็หมุน test ทดสอบครับผม อ่าเสียงใสๆเลยครับผม ขั้นตอนต่อมาก็ชโลมจาระบีทาเฟืองนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ เกาะหนึบๆเลยนะครับผม ส่วนลูกปืนประคองพินเนียนด้านบนนะครับ ใช้ขนาดห้าคูณเก้าคูณสาม หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลูกปืนประคองแกน spool นะครับ ฝั่งปรับคอนนะครับ ขนาดสามคูณสิบคูณสี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ใส่ลูกปืนสองชั้นนะครับผม ส่วนใต้ ดี ซี นะครับ วันนี้ใช้ ลูกปืนนะครับ ขนาดสามคูณสิบคูณสี่ หนึ่งตัวนะครับ ประกอบติดตั้งเข้าไปได้เลยครับผม เริ่มประกอบชุด ดี ซี นะครับ แล้วก็ test ทดสอบนะครับ ชุดปิดเปิดนะครับผม โอเคนะฮะ ประกอบรอกปิดฝาได้เลยครับผม ใส่ spool นะครับ ปิดฝาปรับหน่วงนะฮะ ส่วนลูกปืนเสานะครับ ใช้ขนาดแปดคูณสิบสองคูณสามจุดห้า หนึ่งตัวนะครับผม สตาร์แดกนะครับ ก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับผม ถ้าใครอยากแต่งเป็นโทนสีก็ติดต่อที่เพจได้นะฮะ knob วันนี้ใช้ knob เอส แอล พี ครับโทนสีฟ้านะครับหนึ่งตัวนะฮะล็อกน็อตเสายึดกิ๊บเพจให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวพามาชมขั้นตอนหลังการติดตั้งครับผม ตัวนี้ SLX DC XT นะครับ ถูกล้างเช็คระบบนะครับ อัปเกรดคลิกเสียงปลาลากของ Pinto_wat นะฮะ อ่าเสียงลั่นๆเลยนะครับ ก็ส่วนกำลังเบรกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมนะครับกำลังเบรกก็แน่นๆเลยครับผม อ่า อัปเกรดลูกปืนเต็มระบบครับผมนะฮะลื่นๆเลยนะฮะสำหรับน้าๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับล้างรอกแต่งรอกกับร้าน Pinto_wat นะฮะ ก็สามารถทักแชทพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผมที่เพจชุดแต่งเสียงรอกนะฮะ ท้ายคลิปก็จะมีตัวอย่างการแต่งของ SLX DC XT ให้ชมด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ